สวัสดีพี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแมทธิวจากช่อง Ny.Mat's minimum นะครับผมก็ วันนี้ก็ได้ไมค์ตัวใหม่มานะครับผมเป็นไมค์สายนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นไมค์ boya M1 นะครับผมนี่ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นไมค์สายยาว 6 เมตรนะครับผมก็ จริงๆผมใช้ boya มา หลายตัวเหมือนกันนะครับผมจะมีตัว boya ที่เป็นไมค์ wireless ตัวอีกตัวหนึ่งแล้วก็ boya ที่ติดหัวกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ ผมว่ามันใช้ดีไหมมันก็โอเคนะสำหรับ คนที่งบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อยากได้ไมค์ ที่โอเคหน่อย แต่ตัวนี้ผมเห็นรีวิวเขา มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็เลย ตัดสินใจซื้อนะครับผมเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้ ใช้งานดีมากๆนะครับผม นี่ครับผม ช่องใหญ่ๆเขาก็ใช้นะครับผมตัวนี้เป็นไมค์สายยาว 6 เมตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองแกะกล่องเลยนะครับผม ลอง นี่นะครับข้างในมันก็ จะมี ถุงกันชื้นนะครับผมแกะแบบนี้นะครับถุงกันชื้นนะครับ แล้วก็ ที่หนีบปกเสื้อแล้วก็ถ่านแล้วก็อะไรที่เขาเรียกเดดแคปนะครับผมแล้วก็ตัวแปลง แจ็คเหมือนแจ็คเสียบกีตาร์นะครับผม แล้วก็ นี่นะครับสติกเกอร์ boya นะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น รายละเอียด ใบประกันเขานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผมในการใช้งานนะครับ เห็นไหม วันนี้ก็เสียงเบาหน่อยนะครับผมใช้ไมค์จากตัวกล้องนะครับไมค์ built-in จากตัวกล้องนะครับผม นี่นะครับข้างในก็จะมีนี่ครับไมค์ ยาว 6 เมตรนะครับผม โคตรยาวเลยนะครับนี่ เห็นไหมเห็นไหม มันจะมีช่อง ให้ ใส่ถ่านด้วยนะครับผมดูรีวิวมาเยอะมากๆเยอะมากๆเลยตัวนี้ เขาบอกว่ามันใช้งานดีมากๆเดี๋ยวผม นี่นะครับถ่านที่เขาแถมมาให้ ไม่ต้องไปซื้อถ่านอะไรเยอะแยะนะครับเขาแถมมาให้แล้วนะครับ เราจะใส่ฐานเลยนะครับ ไอ้ฐานตัวนี้รู้สึกมันจะใช้กับกล้องนะครับผมที่ผมดูรีวิวมาเนาะ ใส่ยังไงละ เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะครับผม นี่นะครับ คือมันจะมีคำว่าเห็นไหม มีคำว่า Camera Off กับ On นะครับ Camera Smartphone นะครับผม ถ้าจะเสียบโทรศัพท์ กดไปตรงสมาร์ทโฟนนะครับ มา Camera นะครับ ก็เลื่อนมาตรง Camera นะครับผมก็ Camera จำเป็นต้องใส่ฐานนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ฐานก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็น โอเคนะครับหลังจากที่ ผมใส่ฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลอง test เสียง ระหว่างไมค์จากตัว boya นะครับผมเป็นไมค์แยกนะครับผม กับตัวกล้อง ที่ผมใช้อยู่นะครับผม ว่าเสียงมันจะต่างกันไหมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันเลยนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ เสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์ boya นะครับผม M1 นะครับผม เสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ ตัดสินใจกันดูนะครับผม เพราะว่าเจ้าตัวไมค์ boya ตัวนี้นะครับผมมีราคา แค่หลักร้อยนะครับผม ไม่เกิน400นะครับผม ต้องบอกว่า ประมาณ300กลางๆนะครับผมซื้อมารวมส่งนะครับ อันนี้ผมสั่งจาก ช้อปปิ้งออนไลน์มานะครับผม ก็เสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ ถ้า ท่านสนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผม ของก๊อปคงจะหายากนะครับผมว่า เพราะว่ามันมีราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับผม ไอ้เจ้าตัว boya ตัวนี้นะครับผม ผมว่าของก๊อปของแท้นี่ มันคงจะไม่อะไรกันมากนะครับผม เขาคงไม่ผลิตของก๊อปมาหรอกนะครับผมเพราะว่ามันมีราคาที่ต่ำมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์ตัวกล้องนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างเลยครับผม ระหว่างใช้ไมค์กับ ใช้ไมค์แยกนะครับผมกับ ใช้ไมค์จากตัวกล้องนะครับผมเสียงตัวไหนดีกว่ากันนะครับผมก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมเพราะว่า มันอยู่ที่งบประมาณของท่านด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ จะขอตัวลากันแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ny.Mat's minimum นะครับผม โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ